ถามมาเนี่ยน่าจะเป็นน้องผู้ชายอายุไม่เยอะนะคะ ถามมาเรื่อง อสุจิค่ะคุณหมอโปรไฟล์นี่ยังเป็นรูปน้องๆวัยรุ่นอยู่เลยถามอย่างนี้ค่ะบอกสวัสดีครับ พอดีเนี่ยผมไปตรวจอสุจิมาแล้วหมอบอกว่าอสุจิผมไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงแต่ไม่เป็นหมันพอจะมียาบำรุงตัวไหนแนะนำไหมครับขอบคุณล่วงหน้าด้วยอายุ 22 จะเข้า 23 ไม่มีโรคประจำตัวค่ะคุณหมออายุเท่านี้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้วยเหตุอะไรถึงจะต้องไปตรวจน้ำอสุจิด้วยคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ การตรวจน้ำอสุจินั่นก็คือตรวจดูคุณภาพของอสุจิและก็น้ำอสุจินะคะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยตรวจเพราะว่าอยากจะมีลูกและน้องอายุ 22 23เป็นไปได้นะน้องตังเพราะว่าบางทีแต่งงานเร็ว
อืม อ๋อค่ะ
อยู่ได้กินด้วยกันคือชมรีก็เคยเจออายุ20กว่าเนี่ยอยู่กินด้วยกันมา 2-3 ปีนะคะอยู่ตั้งแต่วัยรุ่นก็ไม่ท้องก็สงสัยก็มาตรวจพอมาตรวจแล้วเนื่องจากว่าโอกาสที่จะมีปัญหาเวลา1ปีไม่ท้องเนี่ยนะคะก็เรียกว่ามีลูกยากเพราะ
อืม
85% ของ1ปี
ค่ะ
ถ้ามีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอก็จะท้องนะคะ แล้วก็ถ้า2ปีมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอไม่ท้อง
อืม
90% เขาท้อง 10% ก็เรียกว่ามีลูกยาก
ค่ะ
ดังนั้นชมรีเจอน้องวัยรุ่นก็เรียกว่าไม่วัยรุ่นนะคะก็เรียกว่ารุ่นเยาว์20กว่าเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มาตรวจอสุจิ แล้วเขาตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดงี้น้องต่างว่าไม่ต้องตรวจฝ่ายชาย
อา
ผมแข็งแรงดีนะคะบางท่านก็บึกบึนทีเดียวนะคะแต่อสุจิน้ำอสุจิไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างกายนะคะมันเกี่ยวข้องกับการผลิตของลูกอัณฑะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นนะคะเมื่อแต่งงาน1หรือ2ปีไม่มีลูกนะคะก็มาตรวจคุณภาพอสุจิ ทีนี้คุณภาพอสุจิเนี่ยนะคะก็จะตรวจดูตั้งแต่ปริมาณของน้ำ
ค่ะ
ว่ามีเท่าไหร่ปกติก็จะมี 3-4 ซีซีนะคะปริมาณของตัวอสุจิปกติก็จะมีเกิน20ล้านนะคะต่อ1ซีซีนะคะ
อืม ค่ะ
การเคลื่อนไหวอสุจิปกติอสุจิก็จะต้องมีการ movement หรือเคลื่อนไหวไปข้างหน้า
อา
แล้วก็เคลื่อนไหวไม่ต่ำกว่า 50% ถ้าออกมาตายหมดเกลี้ยงอันนี้ก็เรียกว่าไม่มีคุณภาพหรือคุณภาพไม่ดีนะคะและความผิดปกติของอสุจิ
ค่ะ
ก็ไม่ควรจะมีความผิดปกติมากเช่นมี2หัว2หางพวกนี้จะปฏิสนธิไม่ได้นะคะดังนั้นสรุปว่า
อืม ค่ะ
จะตรวจน้ำอสุจิก็คือเมื่อเรามีข้อบ่งชี้ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของ การเป็นหมันหรือว่าการมีลูกยากมีอีกอันนึงน้องต่างที่ตรวจก็คือบริจาคอสุจิ
อืม ค่ะ
เพื่อเอาไป
อ๋อ
ผสมเทียม
ค่ะ
และตรวจแล้วปรากฏว่าอ้าวมันไม่มีคุณภาพก็แจ้งมานะคะ
อืมๆ
ดังนั้นเมื่อการผลิตมีปัญหานะคะ การผลิตอสุจิเนี่ยก็ผลิตที่ลูกอัณฑะนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหา ต้องดูว่ามีน้อยหรือไม่มี
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวอสุจิเลยก็เรียกว่าเป็นหมันนะคะโหบางคนบอกหมอตรวจผิดหรือเปล่าไม่มีสักตัวเป็นไปได้ยังไง
<chuckles> ค่ะ
ไม่ผิดนะคะเพราะตรวจเป็นหยด แล้วก็เทียบเป็นซีซีออกมาต่ำสุดก็20ล้าน20ล้านนี่เยอะแต่โดยทั่วไปคนมีลูกยากคนมีลูกง่ายเนี่ย300-400ล้านต่อ1ซีซีทีเดียวเยอะนะคะดังนั้นตรวจไม่ผิดแต่ถ้ากลัวว่าตรวจผิดอีก1เดือนตรวจซ้ำนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สรุปว่า ถ้าอสุจิมีน้อย เช่นต่ำกว่า 20 ล้าน เคลื่อนไหวไม่ดีตายออกมาตายหมดเลยนะคะ
อืม
หรือว่ามีตัวผิดปกติเยอะ อันนี้ก็จะต้องไปดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
จริงๆการผลิตอสุจิเนี่ยขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศชายนะคะ ฉะนั้นถ้าฮอร์โมนเพศชายดีนะคะ การผลิตอสุจิก็ดี ฮอร์โมนเพศชายจะดีได้อย่างไร
อืม
โอ้ พื้นฐานเลยน้องตัง
ค่ะ
1นะคะ วิถีชีวิต ไม่นอนดึกนะคะ เกินไปก็ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยจะมีโกรทฮอร์โมนออก
ค่ะ
ที่จะทำให้การผลิตอสุจิเป็นไปได้ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าๆก็จะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออก
อืม
ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็จะทำให้การสร้าง ไม่ค่อยดี คือสรุปว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเลยน้องต่างเรื่องกิน
กินค่ะ
โอ้อย่าอ้วน อย่ากินจนอ้วนมาก ไขมันสูงนะคะ
<chuckles> ค่ะ
กินผักผลไม้เป็นหลักนะคะ กินอาหารทะเลซึ่งมีธาตุสังกะสีเยอะนะคะ
อืม
ไม่กินเหล้า
ค่ะ
โอ้บอกว่าคุณดื่มเหล้าเนี่ยอสุจิมันเมาไปครึ่งหนึ่งละ คือการดื่ม
มันเมาด้วยใช่ไหมคุณหมออสุจิเนี่ยถ้าเราเมาเนี่ยอ๋อ
เมาค่ะมันเมา มันก็เมาไปด้วย ก็มันก็ตายนะคะ โดนสารพิษเข้าไป
ค่ะ
แต่ที่ร้ายกว่าเหล้าก็คือบุหรี่
อา
นะคะ เนื่องจากบุหรี่มีสารพิษเป็นร้อยๆชนิดนะคะ มีนิโคติน
อืม
พวกนี้ก็จะทำให้ค่าอสุจิได้นะคะ ลดปริมาณสร้างอสุจิ
ค่ะ
อันนี้พูดเรื่องการพักผ่อน การรับประทาน ดื่มน้ำให้เพียงพอ ให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ
ค่ะค่ะ
การพักผ่อนนอนหลับลดความเครียด
ออกกำลังกายด้วยไหมคะคุณหมอออกกำลังกาย่สำคัญไหมคะ
คนที่อยากมีลูก ใช คนที่อยากมีลูกส่วนใหญ่เครียดทั้งนั้นเลย ก็พยายามลดความเครียด การออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
การไม่ให้ลูกอัณฑะร้อน
อืม
ชวลีเคยไปสิงคโปร์ก็นานละ เป็น10กว่าปีมาที่แล้ว ไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แปลกใจมากเลย มีข้อแนะนำสำหรับผู้มีลูกยาก ฝ่ายชายในห้องน้ำเลยนะคะ เขาติดเลย
อืม
ฝ่ายหญิงควรจะทำไง ฝ่ายชายควรจะทำไง ฝ่ายชายไม่ให้นุ่งกางเกงคับ กางเกงในคับ
อืม
เขาเลยไม่ฟิตสปอร์ต
ค่ะ
ก็คือไม่ให้ใส่คับ ไม่ให้อาบน้ำร้อน ไม่ให้ลูกอัณฑะ
ค่ะ
ถูกน้ำร้อน อย่าขับ อะไรนะคะ จักรยาน อย่าขี่จักรยานทางไกล
อ้อ
เพราะมันจะไปกระแทก
ค่ะ
เส้นประสาทแถวนั้นการสร้างนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ให้นุ่งกางเกงขาก๊วยกว้างๆไว้ อันนี้เป็นคำแนะนำเลยนะคะ
อืม
ของสิงคโปร์เขามีประชากรมีน้อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยแต่งงานกันนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็สรุปว่าก็ปฏิบัติตามนั้น ถามว่าจะกินยาบำรุงอะไร
อืมๆค่ะ
นะคะ เชื่อว่าการสร้างอสุจิเนี่ยก็เป็นโปรตีนนะคะ เป็นธาตุสังกะสีนะคะ แล้วก็วิตามินทุกชนิด ดังนั้นก็นอกจากอาหารที่เป็นยาแล้วนะคะ ก็คือรับประทานพืชผัก นะคะธัญพืช
อืม
อาหารทะเลพวกหอยนะคะ หอยนี่ก็จะมีเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่อย่ากินดิบระวังจะมีพยาธิขึ้นสมองนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ อีกอันนึงก็คือยาบำรุงยาบำรุงเนี่ยอาจจะมีโทษค่าสังกะสีวิตามินบีวิตามินต่างๆอันนี้ก็ พบแพทย์ก็คุยกับแพทย์ได้นะคะแต่สำคัญกว่ายาบำรุงคือตัวเราเองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานนะคะอีกอันนึงเชื่อว่าพืชผักที่มีกลิ่นแรงน้องตังนะคะก็อาจจะลดปริมาณอสุจิได้ขึ้นช่ายผักชี
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณหมอ
ขึ้นช่ายผักชีต้นหอมสดๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
กระเทียมมากเกินไปนะคะก็อาจจะ
อืมๆๆ
สามารถลดปริมาณอสุจิได้กระเทียมน้อยๆก็เชื่อว่าทำให้คึกคักทางเพศเส้นเลือดขยายแต่ถ้ามากเกินนะคะสมุนไพรมากเกินก็อาจจะมีผลลดอสุจิได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอะก็ต้องเรียกว่ารับประทานอะไรก็ที่มีประโยชน์แต่ว่าก็ต้องให้พอดีด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอายุประมาณ22ย่าง23เนี่ยคุณหมอวิธีตอนนี้ก็คือต้องดูแลตัวเองเหมือนที่เราว่ามาแล้วก็อาจจะต้องกลับไปตรวจอีกสักครั้งหนึ่งไหมคะคุณหมอหรือจะแนะนำยังไงดีคะสำหรับหนุ่มวัยเนี้ย
ใช่ค่ะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
อืมค่ะ
อาจจะเว้นเพศสัมพันธ์วันสองวันแล้วไปตรวจซ้ำอีกทีนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าจริงๆแล้วอสุจิมันอ่อนไหมมันอ่อนหรือว่ามีน้อยจริงหรือว่าเป็นเพราะเราพักผ่อนไม่เพียงพอในช่วงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่เป็นหมันนะคะแม้แต่เป็นหมันก็คือไม่มีตัวอสุจิเลยมีแต่น้ำ
อืมๆ
ซึ่งเป็นที่เรื่องที่แปลกน้องจังเพราะว่าคนที่เป็นหมันฝ่ายชายนี่ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเนี่ยอสุจิคือน้ำอสุจิมันใส
อืม
คือถ้ามีอสุจิเนี่ยตัวน้ำมันจะขุ่นนิดหน่อยนะคะแต่อาจจะเพราะไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นเขาก็บอกว่าเราถามว่าน้ำเขาขุ่นไหมเขาบอกขุ่นแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอสุจิเลยก็มีนะคะ
ค่ะ อืมๆๆ ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็สรุปว่า1ดูปริมาณอสุจิน้ำอสุจิหรือดูหน้าดูตาจะไม่ทราบว่าตัวอสุจิแข็งแรงหรือเปล่านะคะก็ต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
มาตรวจมีอีกเรื่องหนึ่งน้องต่างพวกที่มีลูกยากฝ่ายชายเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางพันธุกรรมด้วยหมายถึงเราต้องถามที่บ้านว่าโอ้มีลูกยากกันไหมพี่ชายมีลูกหรือยัง
ค่ะ อ้อ อ๋อ
นะคะพี่ชายมีลูกหรือยังน้องชายมีลูกหรือยังนะคะ
ค่ะ อืมๆ
ต้องถามตรงประวัติพันธุกรรมถ้าอ๋อที่บ้านมีลูกยากกันมากเลยพ่อแม่ก็มีลูกคนเดียวอันนี้ต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่นะคะก็แต่ก็ไม่แน่นอนนะคะก็เราถามเป็นแนวทางไปเท่านั้นเองนะคะค่ะ
ค่ะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้